ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love Spoil ช่องของคนรักหนัง วันนี้นะครับผมจะมาสปอยหนังที่มีชื่อว่า Pleasure เป็นเรื่องราวของสาวน้อยใสๆวัย 19 ปีจากสวีเดนครับ ที่ชอบการเยเป็นชีวิตจิตใจ เธอได้มุ่งหน้าจากสวีเดนมาลอสแอนเจลิสพร้อมกับความฝันที่อยากจะเป็นดาวดาราหนังเยที่มีชื่อเสียงครับ แต่การเดินทางบนสายอาชีพนี้ของเธอ ก็ต้องเจออุปสรรคต่างๆ มากมายที่เธอต้องฝ่าฟัน ทั้งแบบสวิง แบบแซนด์วิช ทั้งประตูหน้าและประตูหลัง แบบ BDMS และซาดิสรวมไปถึงโซ่แส้กุญแจมือ พร้อมกับเบื้องลึกเบื้องหลังในวงการอุตสาหกรรมหนังสายเย ที่เธอไม่เคยเจอมาก่อน เรื่องราวของสาวน้อยคนนี้จะเป็นอย่างไร ถ้าอยากรู้ก็ไปรับชมกันเลย ก่อนจะไปรับชมนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับคำเตือน เนื้อหาหลังจากนี้เป็นการสปอยแหลก ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบการสปอยหนังก็กดข้ามได้เลยนะครับ เริ่มเรื่องมาที่สนามบินลอสแอนเจลิส มีสาวน้อยวัยใสอายุ 19 ปีจากสวีเดน เธอมีชื่อว่าเบลล่าเชอร์รี่ โดยเธอให้เหตุผลกับตมลอสแอนเจลิสว่า เธอมาที่นี่เพื่อมาหาความเพลิดเพลิน หลังจากที่เบลล่าผ่านตมมาได้ เธอก็เข้าที่พัก แล้วอาบน้ำโกนขนหมออ้อย ก่อนที่จะเดินทางไปสมัครเป็นดาวดาราหนังสายเยกับบริษัทแห่งหนึ่ง และเมื่อกรอกใบสมัครและสัมภาษณ์เสร็จ ก็เริ่มการถ่ายทำในทันที ในห้องการถ่ายทำก็มีทั้งช่างกล้อง ทีมงาน และดาราชาย ซึ่งมันก็ทำให้เบลล่ารู้สึกประหม่าจนทำตัวไม่ถูก เพราะมันเป็นการถ่ายทำครั้งแรกของเธอ โปรดิวเซอร์ก็เข้ามาบอกขั้นตอนต่างๆ ในการถ่ายทำให้เบลล่าเข้าใจ แต่หลังจากนั้นสักพัก เธอก็เกิดอาการกลัว เพราะการถ่ายทำในครั้งนี้มันเป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอ โปรดิวเซอร์จึงเข้ามาปลอบว่า เธอโอเคไหม หรือจะหยุดอยู่แค่นี้ เราไม่อยากบังคับ และเราไม่อยากให้เธอฝืนใจทำ ครั้งแรกอาจจะวิตกนิดหน่อย แต่ผมเชื่อว่าคุณทำได้ หลังจากที่เบลล่าสบายใจขึ้น เธอก็กลับเข้าห้อง แล้วเริ่มการถ่ายทำต่อ ตลอดการถ่ายทำทุกอย่างออกมา perfect เบลล่าก็แสดงได้ดีมากๆครับ ทั้งสีหน้าและอารมณ์ ลีลาและท่วงท่าต่างๆ ออกมาสมบูรณ์แบบ และปิดจ็อบแรกในชีวิตของเธอได้อย่างสวยงาม หลังจากนั้นทีมงานคนหนึ่งได้ขับรถพาเธอไปยังบ้านพัก โดยผมจะขอเรียกเขาว่าพี่มืดนะครับ ในขณะอยู่บนรถ เบลล่าก็ได้พูดกับพี่มืดว่า เธอชอบการเยมาก ชนิดที่ว่าขาดมันไม่ได้เลย เธอจึงเลือกที่จะเดินสายนี้ และหาเงินในสิ่งที่เธอชอบ แต่เธอก็เกือบปอดแหกที่จะไม่ถ่ายต่อ เพราะมันเป็นครั้งแรกของเธอที่ถ่ายทำแบบนี้ พี่มืดก็บอกว่า เขาก็เคยเป็นดาราสายเยมาก่อนเหมือนกัน แต่เป็นเยสายโหดแบบสวิงแซนด์วิชหน้าหลังระเบิดประตูหลังอะไรประมาณนั้น ซึ่งเบลล่าก็ตกใจพอสมควร เมื่อเบลล่ามาถึงบ้านพัก ก็เจอกับเพื่อนๆอีก 3 คน และทั้งหมดนี้ก็อยู่ในเครือเอเจนต์ของไมค์และในการนอนคืนแรก เบลล่าก็นอนไม่หลับจนถึงเช้า รุ่งเช้า เอเจนต์ไมค์ก็พาเบลล่ากับเคที่ไปโชว์ตัวกับค่ายหนังต่างๆ จนมาถึงค่ายหนังยักษ์ใหญ่ระดับท็อป และดาวในค่ายนี้ก็คือเอวา ด้วยรูปร่างหน้าตาที่สวยจนทุกคนต้องเหลียวมอง เอวาจึงได้ฉายาว่า Speed Girl ซึ่งคนที่จะได้ฉายานี้จะต้องเป็นตัวท็อประดับแนวหน้า ในขณะที่เอวากำลังถ่ายแบบในชุดเซ็กซี่อยู่นั้น เบลล่าก็มองเธอราวกับถูกต้องมนต์และที่ไมค์พาเบลล่ากับเคที่มาที่นี่ ก็เพื่อพาพวกเธอมาลองถ่ายแบบ เมื่อถึงคิวของเบลล่าที่ต้องถ่ายแบบ เธอก็ทำตัวไม่ถูก และไม่รู้ว่าต้องโพสท่าอย่างไรถึงจะดูเซ็กซี่ เอวาเห็นแบบนั้นก็จะถ่ายรูปเอาไว้แบล็กเมล แต่เคที่ก็เห็นพอดี เธอจึงเข้าไปเตือนเอวาว่า ถ้าจะถ่ายรูปเบลล่าก็จ่ายตังมา แล้วเคที่ก็แย่งโทรศัพท์จากเอวามาลบรูปเบลล่าทิ้ง หลังจากนั้นเคที่ก็เข้ามาช่วยเบลล่าในการโพสท่าต่างๆ จนงานถ่ายแบบในครั้งนี้ของเบลล่าก็ผ่านไปได้ด้วยดี และเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้เบลล่ากับเคที่กลายมาเป็นเพื่อนสนิทกัน หลังจากนั้นเคที่ก็เริ่มสอนสิ่งต่างๆให้กับเบลล่า การเล่นโซเชียลให้คนรู้จักเยอะๆ การหาแฟนคลับให้มาติดตามในสื่อโซเชียลต่างๆ ซึ่งเบลล่ากับเคที่ก็เข้ากันได้เป็นอย่างดี รวมถึงเพื่อนสายอาชีพอีก2คนก็เข้ากันได้อย่างไร้ปัญหา ในเวลาต่อมาทั้งสี่สาวก็มาร่วมงานปาร์ตี้ที่รวมเอเจนต์และบริษัทค่ายหนังต่างๆ พร้อมกับดาราระดับตัวท็อปไว้ในงานนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเอวา หลังจากนั้นไม่นานเบลล่าก็ได้เจอกับพี่มืด ซึ่งพี่มืดก็ดีใจมาก พี่มืดจึงแนะนำเบลล่าให้ได้รู้จักกับเอเดนสตาร์ผู้กำกับหนังค่ายคิงเพื่ออนาคตข้างหน้าอาจจะได้ร่วมงานกัน ระหว่างที่เบลล่าอยู่ในงานปาร์ตี้ เธอก็พยายามเดินหาเอเจนต์ดังๆ หรือค่ายหนังใหญ่ๆ เพื่อที่เธอจะขอเข้าร่วมงานแสดง และจะได้เป็นดาวดังอย่างที่เธอตั้งใจเอาไว้ แต่แล้วเคที่ก็ไปมีปัญหากับผู้ชายคนหนึ่งในงาน จนผลักผู้ชายคนนั้นตกลงไปในสระว่ายน้ำ ในวันต่อมาเบลล่าก็เข้าไปดูโปรไฟล์ในโซเชียลของเอวาก็เห็นว่าเอวามีผู้กดติดตามเป็นจำนวนมาก แถมยังเป็นเน็ตไอดอลในโซเชียลอีก มันก็ทำให้เบลล่าอยากจะมีชื่อเสียงอย่างเอวา เธอจึงตัดสินใจโทรไปหาเอเจนต์ของเอวาที่ชื่อว่ามาร์คแล้วบอกว่าเธออยากจะเป็น speed girl เธออยากเป็นดาวดวงใหม่ในวงการนี้ มาร์คก็บอกกับเบลล่าว่าประสบการณ์ของเธอยังน้อย สาวๆในค่ายของเขาถ้าอยากดังจะต้องเล่นแบบ hardcore ไม่ใช่สไตล์ใสๆแบบนี้ และอีกอย่างสื่อโซเชียลของเธอก็ยังเล็ก และแฟนคลับก็ยังน้อย มาร์คจึงปฏิเสธที่จะรับเธอ หลังจากนั้นเบลล่าก็ตัดสินใจไปหาเอเดนสตาร์ผู้กำกับค่ายคิงเพื่อขอลองเล่นฉากแบบ hardcore BDMS ผูกมัดลัดตึงและโซ่แส้กุญแจมือ โดยที่การเยแบบนี้มันก็เป็นครั้งแรกของเธอ และเป็นอีกโลกที่เธอไม่เคยเจอ แต่กว่าที่เบลล่าจะผ่านไปได้ก็ทุลักทุเลพอสมควร เพราะเธอไม่เคยโดนเยแบบนี้ แต่สุดท้ายเธอก็ปิดจ็อบและทำออกมาได้ดีพอสมควร หลังจากนั้นเบลล่าก็ได้มาบอกกับเพื่อนๆว่า เธอได้ไปร่วมงานกับเอเดนสตาร์ในแบบ hardcore ซึ่งมันอาจจะทำให้ผู้คนรู้จักเธอมากขึ้น และมันอาจจะทำให้เธอมีชื่อเสียงขึ้นมา เพื่อนๆของเบลล่าก็งงว่าเบลล่าไปรู้จักกับเอเดนสตาร์ตั้งแต่เมื่อไหร่ ในวันต่อมาเบลล่าก็ไปเล่นฉาก hardcore อีกค่ายหนึ่ง แต่ค่ายนี้เยแบบ hardcore ที่รุนแรงและซาดิสมาก มีทั้งตบตีทรมานและคำด่าที่หยาบคาย จนเบลล่าเริ่มจะไม่ไหวจึงขอเบรกการถ่ายทำแต่ทีมงานก็กล่อมเธอ จนเธอกลับมาถ่ายทำต่อ เมื่อการถ่ายทำเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับความรุนแรงที่เพิ่มขึ้น จนเบลล่าถ่ายทำต่อไม่ไหวจึงขอหยุดการถ่ายทำกลางคันทำให้ทางค่ายเฉดหัวไล่เธอในทันที เบลล่าจึงเอาเรื่องนี้ไปบอกไมค์แต่ก็ถูกไมค์สวนกลับมาว่า ทั้งหมดนี้เบลล่าเป็นคนเลือกเอง เลือกที่จะแสดงแบบ hardcore เอง เขาก็คงช่วยอะไรไม่ได้ และเขาก็คงไปทำอะไรคนพวกนั้นไม่ได้ เมื่อไม่มีใครช่วยเธอได้ เธอจึงโทรไปหาแม่เพื่อขอที่พึ่งทางใจ โดยที่แม่ของเบลล่าคิดว่าเธอมาฝึกงาน และไม่รู้ว่าเบลล่าเล่นหนังสายเย เบลล่าก็บอกแม่ว่า เธอเหนื่อยเหลือเกิน เธอต้องเจอเรื่องต่างๆ มากมายที่แย่ๆ แม่จึงบอกว่า แม่ไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นั่น แต่ลูกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเจอคนแย่ๆในทุกๆที่ แค่ต้องเรียนรู้วิธีที่จะรับมือกับคนพวกนี้ มันมักจะมีคนมาบอกเราว่า เราทำไม่ได้หรอก แต่นี่คือชีวิตของลูก ถ้าลูกตัดสินใจแน่วแน่แล้ว แม่เชื่อว่าลูกทำได้ทุกอย่าง หลังจากที่เบลล่าได้คุยกับแม่ ก็ทำให้เธอมีกำลังใจขึ้น เธอจึงออกจากค่ายของไมค์มาเป็นดาราสายเยแบบไร้สังกัด แล้วเธอก็ลองระเบิดประตูหลังของตัวเองด้วยอุปกรณ์ เพื่อที่จะรับงานแสดงกับผู้ชายผิวสี แบบสวิงแซนด์วิชสองประตูหน้าหลังพร้อมกัน เมื่อเธอพร้อม เธอก็ติดต่อไปยังค่ายหนังค่ายหนึ่งเพื่อขอเล่นหนัง แต่มันก็ค่อนข้างยาก เนื่องจากเธอไม่มีสังกัด หรือชื่อบริษัทของตัวเองในการจ่ายเช็ค เบลล่าจึงเสนอว่าเธอจะแสดงให้แบบฟรีๆ ซึ่งทางค่ายก็ตอบตกลงในทันที เมื่อเบลล่าเดินทางมาถึงที่ถ่ายทำก็ทำการแต่งตัวและปิดรอยสัก หลังจากนั้นเบลล่าก็มาพูดคุยกับนักแสดงชายผิวสีทั้งสอง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพี่มืดนั่นเอง มันก็ทำให้พี่มืดรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เมื่อรู้ว่านักแสดงหญิงก็คือเบลล่าที่เขารู้จัก แต่มันมาถึงขั้นนี้แล้ว การถ่ายทำก็ต้องเดินหน้าต่อไป เมื่อเริ่มการถ่ายทำพี่มืดทั้งสองก็เริ่มบรรเลงแบบ2รุม1หรือแซนด์วิช ซึ่งแน่นอนว่าจรวดของพี่มืดทั้งสองนั้น
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
เรื่องความยาวไม่ต้องห่วงสะกิดยันไส้ติ่ง จุกถึงลิ้นปี่แน่นอน และเบลล่าก็โดนจรวดสองลำพร้อมกันทั้งสองประตู กว่าจะผ่านไปได้แต่ละฉาก เบลล่าก็แทบร้องขอชีวิต แต่เบลล่าก็อดทน และจบการถ่ายทำได้อย่างสมบูรณ์ และแน่นอนว่าเบลล่าจะอิ่มและจุกไปอีกหลายวันเลยครับ หลังจากนั้นเบลล่าก็เดินทางมาหาเอเจนต์มาร์คซึ่งก็คือเอเจนต์ของเอวา เบลล่าก็บอกว่าเธออยากอยู่กับเอเจนต์ที่เก่งๆอย่างมาร์ค และตอนนี้เธอก็มีผลงานแนว hardcore มาพอสมควร ส่วนสื่อโซเชียลของเธอก็เริ่มมีผู้ติดตามมากพอสมควร ผลงานของเธอที่ปล่อยออกไป ยอดวิวก็เยอะในระดับที่ใช้ได้ มาร์คจึงตัดสินใจรับเบลล่าเข้าสังกัด แต่มาร์คก็ขอทดลองงานก่อนเซ็นสัญญา ซึ่งเบลล่าก็ตอบตกลง หลังจากนั้นเบลล่าก็เริ่มทดลองงาน ทั้งงานถ่ายแบบและงานแสดง ซึ่งเธอก็ทำได้ดีพอสมควร ในเวลาต่อมาเบลล่าก็มาเล่าให้เคที่ฟังว่า ตอนนี้เธอได้มาร์คมาเป็นเอเจนต์และตอนนี้เธอกำลังเป็นที่รู้จักของผู้คน เธอมีงานหนึ่งที่อยากจะพาเคที่ไปร่วมแสดงแบบแซนด์วิช2หญิง1ชายของค่ายเอเจนต์ของมาร์คซึ่งมันอาจจะทำให้เคที่มีชื่อเสียงขึ้นมาบ้าง เคที่จึงตอบตกลงร่วมแสดง เมื่อวันถ่ายทำมาถึง นักแสดงชายก็คือคนที่เคที่ผลักตกสระว่ายน้ำในงานปาร์ตี้ในวันนั้น และชายคนนี้ก็จำได้ว่าเคที่คือคนที่ผลักเขา เขาจึงจะแก้แค้นเคที่ โดยที่ชายคนนี้ได้ขู่เคที่เอาไว้ในห้องครัว ซึ่งเบลล่าก็เข้ามาเห็นพอดี แต่เบลล่าก็พูดกับเคที่ว่า แค่แสดงให้จบ อดทนหน่อยนะ เธอทำได้อยู่แล้ว ซึ่งตอนแรกเคที่ก็จะถอนตัว แต่สุดท้ายเธอก็กลับใจมาแสดง เมื่อเริ่มการถ่ายทำฝ่ายชายก็เริ่มกลั่นแกล้งเคที่ในทันที จนเคที่เริ่มไม่ไหว และบอกกับผู้กำกับว่าเธอโดนกลั่นแกล้ง และเบลล่าก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในห้องครัว แต่เบลล่าก็กลัวจะเสียงานนี้ไป เธอจึงบอกไปว่าเธอไม่รู้เรื่องทำให้เคที่โกรธเบลล่ามากที่ไม่ยอมช่วยเธอ เคที่จึงขอถอนตัวกลับบ้านในทันที ส่วนเบลล่าก็แสดงต่อจนจบ เมื่อเบลล่ากลับมาที่บ้านพักก็เห็นว่าข้าวของเสื้อผ้าของเธอถูกโยนเอามาทิ้งไว้ที่หน้าบ้าน เบลล่าจึงไปหาที่อยู่ใหม่ และเสียเพื่อนรักอย่างเคที่ไปเพื่อแลกกับงานที่เธอรัก ในวันต่อมาก็มีงานเอ็กซ์โปสายเยที่รวมดาวของทุกค่ายมาไว้ที่นี่ทำให้เบลล่าถูกดาวดวงอื่นบดบังจนแทบดับแสง ต่างจากเอวาที่มีแต่คนขอถ่ายรูป เบลล่าจึงแก้วิกฤตให้เป็นโอกาส โดยการเดินเข้าไปหาเอวา แล้วยืนถ่ายรูปคู่กับเอวาด้วยเลย และเบลล่าก็โพสท่าให้ถ่ายอย่างมืออาชีพทำให้เบลล่าเปล่งประกายแสงขึ้นมาในงานเอ็กซ์โปสายเยในทันที และหลังจากนั้นไม่นานเบลล่าก็เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาเทียบชั้นกับเอวาจนได้ จนเบลล่าได้มาแสดงร่วมกับเอวาเป็นครั้งแรกแบบหญิงกับหญิง แต่เมื่อการแสดงเริ่มขึ้น เบลล่าก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มอย่างไร และเบลล่าก็คิดว่าจะต้องเล่นแบบ hardcore เพราะคนดูชอบ และเธอก็ชอบแบบ hardcore เหมือนกัน เบลล่าจึงจัดหนักให้กับเอวาจนผู้กำกับถึงกับอึ้งและเบลล่าก็เหมือนจะได้ปลดปล่อยอารมณ์ลึกๆออกมา ซึ่งตลอดการถ่ายทำทุกอย่างออกมา perfect ซึ่งเอวาที่ถูกกระทำเธอก็ชอบแบบ hardcore เช่นกัน การถ่ายทำในครั้งนี้จึงปิด job ได้อย่างสวยงาม หลังจากวันนั้นเบลล่ากับเอวาก็กลายมาเป็น Speed Girl ดาวหนังสายเยอันดับต้นๆของวงการ ซึ่งเบลล่าก็ทำสำเร็จอย่างที่เธอตั้งใจเอาไว้ ในวันต่อมาขณะที่เบลล่ากับเอวาอยู่ในงานปาร์ตี้ เบลล่าก็มองไปเจอกับเคที่ แต่เคที่กลับเดินหนีไป เมื่อปาร์ตี้จบลง เบลล่ากับเอวาก็เดินทางกลับที่พัก แต่เบลล่ากลับมีอาการและสีหน้าที่ไม่มีความสุขเลย ทั้งๆที่เธอประสบความสำเร็จอย่างที่เธอตั้งใจเอาไว้แล้ว เพราะในใจของเธอคิดถึงแต่เพื่อนรักอย่างเคที่ เบลล่าก็บอกให้คนขับรถจอดรถ แล้วเธอก็เดินลงจากรถไป ซึ่งผมคิดว่าเบลล่าอาจจะกลับไปหาเคที่เพื่อขอโทษและปรับความเข้าใจ แต่หนังก็ตัดจบตรงนี้เลยครับ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าถ้าเพื่อนๆต้องเลือกระหว่างเพื่อนรักกับงานที่รักเพื่อนๆจะเลือกอะไรครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ